สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้ำ รพีภัทรเดือดรับไม่ได้มาทำกับลูกผมแบบนี้ น้ำ รพีภัทรเดือดรับไม่ได้มาทำกับลูกผมแบบนี้เจอตัวเมื่อไหร่โดนแน่ จากกรณีที่ Facebook เพจชื่อน้ำ รพีภัทรที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1.4 แสน ซึ่งเป็นเพจปลอมได้มีการออกมาโพสต์รูปดาราหนุ่มน้ำ รพีภัทรกับภรรยาพร้อมระบุข้อความว่าปัญหาที่สะสมมานานสุดท้ายมันก็ไปกันไม่ไหวแบบนี้ก็แยกกันไปถูกแล้วซึ่งโพสต์ดังกล่าวทำให้แฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์เข้าใจผิดคิดว่าดาราหนุ่มเลิกกับภรรยาและถูกแชร์เป็นจำนวนมากอีกทั้งยังมีโพสต์อื่นๆที่ถูกสร้างเรื่องขึ้นมาเช่นโพสต์ว่าดาราหนุ่มและลูกสาวประสบอุบัติเหตุถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลงานนี้ทำเอาคุณพ่อเดือดทนไม่ไหวออกมาไลฟ์ชี้แจง มีคนส่งมาให้ดูเรื่อยๆทั้งเรื่องครอบครัวหย่าร้างเมื่อล่าสุดนี้เห็นส่งมาเห็นว่าอุบัติเหตุสำหรับลูกของผมลูกสาวผมมันแรงเกินไปนะสำหรับผมและผมรับไม่ได้ผมขอเตือนไว้เลยนะจริงๆแล้วผมก็เป็นคนจริงๆนะแล้วก็ใจดีสนุกสนานใจดี แต่ถ้ามาแตะต้องครอบครัวเรื่องนี้ผมรับไม่ได้เรื่องการพนันของคุณแต่ดราม่าเพื่อที่จะสร้างเรื่องผมดำเนินคดีนะครับ ดำเนินตามกฎหมายทำทุกอย่างตามขั้นตอนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาสืบหาตัวได้เมื่อไหร่เจอกันแล้วให้หยุดถ้าไม่หยุดเดี๋ยวจะโดนชุดใหญ่ก็ฝากชี้แจงให้คนที่ติดตามนะครับตอนนี้กับครอบครัวมีความสุขดีมีความสุขดีก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ อย่างไรก็ตามน้ำ รพีภัทรได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดเพจปลอมที่สร้างความเสียหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับโพสต์ภาพยืนยันหลักฐานผ่านเฟซบุ๊กน้ำ รพีภัทรระบุแคปชั่นว่าแจ้งความดำเนินคดีกับเพจปลอมที่สร้างความเสียหายเรียบร้อยครับ ขอให้ได้เจอตัวเป็นๆกันนะครับจะหยิกหน้าสักที ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ